บุญศรีนะคะ จากคุณสุวิมลนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะสวัสดีทักทายคุณแก้วฟ้านะคะค่ะ น้องแก้วตาก็สวัสดีจ้าคุณประภัยสวัสดีทักทายคุณประภัยนะคะค่ะ คุณประภัยบอกว่าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้รวยๆไปด้วยกันนะคะ ขอให้ปังๆไปด้วยกันทุกๆคนเลยนะคะค่ะ เพื่อนๆเราชาวนาทีนะคะ <laughs> สุวัตาก็จะลงไลฟ์นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะไลฟ์เป็นวันแรกนะคะ ก็เลย test ว่าตัวเองยังอยู่นะคะ แต่อยู่คนละภาคนะคะ <laughs> หิมะก็จะไม่เหมือนกัน <laughs> บางวันฝนตกก็ยังไม่เหมือนกันค่ะ คุณชนทิชาก็บอกว่าของพี่สุนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่แวะมาทักทายกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะค่ะ ก็ไม่ได้ไลฟ์มา3สัปดาห์นะคะ พอสัปดาห์นี้ก็คือต้องยืนยันตัวตนแล้วอย่าลืมแวะเข้ามาในห้องไลฟ์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ อ่านชื่อเพื่อนคนไหนผิดไปเขาตัดสัญญาณให้หรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะคะ สวัสดีน้องแก้วตาวูฟด้วยนะคะกำลังรับชมอยู่นะคะ สวัสดียินดีนะคะ ทุกคนค่ะสุปตาก็ขออนุญาตคืนเวลาให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับไลฟ์นี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะค่ะพี่สุจำผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนาะเราอาจจะเจอกันที่หน้าฟีดนะคะ แต่พอเข้ามาในห้องไลฟ์แล้วก็จะดูแบบตื่นๆกันนิดนึง สวัสดีคุณสุภารัตน์นะคะ สวัสดีเช่นกันนะคะ คุณอำนวยขอบพระคุณนะคะ คุณอำนวยที่แวะมาเยี่ยมบ้านทักทายสุภัตราบ่อยๆนะคะ มาส่งกำลังใจครับร่วมกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ คุณดวงเพ็ญก็บอกว่าสวัสดีจ้าคุณสุภารัตน์สวัสดีก็เดินเก็บหิมะอยู่นะคะ คุณว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆเช่นกันนะคะ คุณประภัยอยู่สวีเดนจ้าใช่ค่ะพิสุจำได้อยู่ได้แวะไปเยี่ยมบ้านอยู่นะคะ <laughs> แต่ว่า อย่างที่บอกนะไป49 นาทีของท้องถิ่นของสวีเดนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะค่ะ น้องดวงรับชมจากเดนมาร์ก คุณชนทิชาก็บอกว่าสวัสดีค่ะ พี่ลำไพสวัสดีทักทายคุณลำไพนะคะ จากคุณชนทิชานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะจำไม่ได้จริงหรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้จริงๆค่ะ แต่จำชื่อได้ค่ะ แต่จำจังหวัดที่อยู่ไม่ได้น่าจะเป็นที่โคราชหรือเปล่าคะคุณมาดามนารีพากินพาเที่ยวนะคะ ไม่แน่ใจนาทีนะคะ <laughs> สุวัตาก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะไลฟ์เป็นวันแรกนะคะ ก็เลย test ว่าตัวเองยังส่งใจให้กันและกันนะคะ สวัสดียินดีต้อนรับด้วยนะคะ เพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่นะคะ แวะทักทายพูดสตีเวน and ซาร่าเทเรลด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีปีใหม่เช่นกันนะคะ คุณ ซอร่าค่ะ ขอให้ปังๆเฮงๆนะคะ คุณทุกๆโปรไฟล์ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะค่ะ คุณอานะคะ คุณพัชรินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ คุณพัชรินขอบพระคุณนะคะ ที่แวะมาทักทาย พูดคุยกันได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนว่างก็แวะมานะคะ สวัสดีคุณโมอา คุณโมอากำลังรับชมอยู่นะคะ สวัสดียินดีต้อนรับคุณโมอา สวัสดียินดีต้อนรับคุณใบเตยด้วยนะคะ ที่กำลังรับชมแวะทักทายกันได้ค่ะ คุณอำนวยก็บอกว่าสวัสดีครับ คุณประหยัดค่ะ คุณสิริพรบอกสวัสดีจ้า สวัสดีเช่น สวัสดีค่ะ คุณดวงพร เพื่อนบ้านจากเดนมาร์กนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักเพื่อนหรือว่าเป็นเพื่อนใหม่ที่คุณมาดามนารีพากินพาเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับนะคะ คุณมาดามนารีพากินพาเที่ยว ขอสตีเวน and ซาร่าเทเรลด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีปีใหม่เช่นกันนะคะ คุณ ซอร่าค่ะ ขอให้ปังๆเฮงๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ในบ้านของสุภัตรานะคะ แวะเยี่ยมบ้านไปนะคะ สวัสดียินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคุณมาดามนารีพากินพาเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับนะคะ คุณมาดามนารีพากินพาเที่ยว ขอเพราะว่าเดินเก็บหิมะอยู่นะคะ คุณว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆเช่นกันนะคะ คุณประภัยมาทักทายกัน คุณมาดามนารีพากินพาเที่ยวบอกว่าใครอยู่ไหนคนหลงแล้วตอบใหม่สิฉันอยู่ตรงไหนก็คะค่ะ พอดีพี่สุเห็นรายชื่อเด้งขึ้นมาพี่สุก็เลยอ่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณสุวิมลบอกขอตัวก่อนจ้า ได้จ้าคุณสุวิมลพี่สุจำผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนาะเราอาจจะเจอกันที่หน้าฟีดนะคะ แต่พอเข้ามาในห้องไลฟ์แล้วก็จะดูแบบตื่นๆกันนิดนึงสวัสดีคุณสุภารัตน์นะคะ เริ่มทำตามนะคะกำลังรับชมอยู่นะคะ คุณดวงพรก็บอกว่าสวัสดีจ้าคุณประหยัดสวัสดีทักทายคุณประหยัดจากคุณดวงพรนะคะค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่นะคะน้องแก้วตาสวัสดีจ้าคุณแก้วฟ้านะคะ คุณประภัยบอกว่าสวัสดีค่ะพี่สุภัตราสวัสดีทักทายนะคะ คุณประภัยเริ่มทำตามนะคะกำลังรับชมอยู่นะคะ คุณดวงพรก็บอกว่าสวัสดีจ้าคุณประหยัดสวัสดีทักทายคุณประหยัดจากคุณดวงพรนะคะค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่นะคะค่ะ พอดีพี่สุเห็นรายชื่อเด้งขึ้นมาพี่สุก็เลยอ่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณสุวิมลบอกขอตัวก่อนจ้า ได้จ้าคุณสุวิมลขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบพระคุณทุกๆดวงตานะคะ ขอบพระคุณทุกโปรไฟล์นะคะ ที่สละเวลาแวะมาทักทายกันค่ะ จับมือกันไปนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเราทำงานขออภัยค่ะ <laughs> ปันนี้นะคะ ขออภัยนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่นะคะ สวัสดียินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบกำลังใจให้กันและกันทุกๆ คนเลยนะคะค่ะ เพื่อนๆคนไหนว่างก็แวะทักทายกันได้นะคะ แต่ถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน creator แล้วก็เพื่อนๆร่วมโลกเลยนะคะ ขอให้มีความสุขไปด้วยกันนะคะ คุณแม่ชวีวานปารัสสับ เขา ตัดสัญญาณให้หรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะคะ สวัสดีน้องแก้วตาวูฟด้วยนะคะกำลังรับชมอยู่นะคะ สวัสดียินดีก็อยู่ที่เดนมาร์กนะคะ เป็นเพื่อนบ้านของพิสุนะคะ <laughs> พิสุอยู่สวีเดนนะคะ ก็จะอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะส่วนคุณมากๆเลยนะคะค่ะ ก็จะได้คืนเวลาให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆต่อไปอีกนะ เหมือนกันค่ะสุภัตรา ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะทดสอบแล้วก็ยืนยันตัวตนไปด้วยนะคะ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์หลายวันนะคะ กลัวลืม <laughs> ส่งใจให้กันและกันนะคะ สวัสดียินดีต้อนรับด้วยนะคะ เพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่นะคะ แวะทักทายพูดก็ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็น่าจะเป็นคุณอำนวยนะคะ เพราะว่าเห็นอยู่ไวๆอยู่นะคะว่าตอนนี้คุณอำนวยนะคะ กลัวลืมบทพูด <laughs> ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณทุกๆพลังบวกนะคะ ที่แวะมาเป็นกำลังคุณชนทิชาก็บอกว่าสวัสดีค่ะ พี่ลำไพสวัสดีทักทายคุณลำไพนะคะ จากคุณชนทิชานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ให้กำลังใจขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณโมอาขอบพระคุณสำหรับกำลังใจในต้นปีนี้ด้วยนะคะค่ะ ก็ไม่ได้เปิดไลฟ์มาหลายวันค่ะ <laughs> มาเปิดทีก็แบบว่าสวัสดีทักทายคุณแม่ชวีวันนะคะ สวัสดีคุณ ชัญญาพักด้วยนะคะกำลังรับชมอยู่ สวัสดียินดีต้อนรับค่ะ คุณชัญญาพักสำหรับดวงใจดวงแรกแล้วก็ ดวงตาดวงแรกแล้วก็คอมเมนต์แรกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ดวงใจทั้ง9ดวงด้วยนะคะ ที่ ส่งมาให้สุภัตราวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะค่ะ แวะทักทายกันได้ค่ะ คุณอำนวยก็บอกว่าสวัสดีครับ คุณประหยัดค่ะ คุณสิริพรบอกสวัสดีจ้า สวัสดีเช่นก็จะมีปัญหานะคะ กลัวว่าจะตกเวทีบ้างนะคะ คุณดวงพรบอกว่ามอบดวงใจที่4ค่ะ คุณสุภัตราขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณดวงพรสำหรับหัวใจดวงที่4ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ บูญกำลังรับชมอยู่นะคะค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่แวะมาทักทายกันนะคะค่ะ ก็ขออภัย AI ด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าของแพลตฟอร์ม Facebook ด้วยนะคะ เพราะว่า เราวันนานมากเลยค่ะ3 สัปดาห์เต็มๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตั้งแต่คริสต์มาสปีที่แล้วนะคะ สวัสดีคุณสมบูรณ์ด้วยนะคะ คุณสมค่ะ ทักทายจากประเทศสวีเดนนะคะ ตอนนี้ 16 นาฬิกาค่ะ เป็นเวลาท้องถิ่นของสวีเดนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆอานะคะ คุณพัชรินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ คุณพัชรินขอบพระคุณนะคะ ที่แวะมาทักทาย พูดคุยของพี่สุนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่แวะมาทักทายกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะค่ะ ก็ไม่ได้ไลฟ์มา3 สัปดาห์นะคะ พอสัปดาห์นี้ก็คือต้องยืนยันตัวตนพูดผิดพลาดไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีทักทายคุณ AI แล้วก็เจ้าของแพลตฟอร์ม Facebook ด้วยนะคะคุณมาดามนารีพากินพาเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับนะคะ คุณ มาดามนารีพากินพาเที่ยว ขอบต้นคุณบิ๊กยนต์แฟนเพจกำลังรับชมอยู่นะคะ สวัสดียินดีต้อนรับค่ะ คุณบิ๊กยนต์ คุณสุภารัตน์บอกคุณสุภัตราคุณฐานิดาเช่นกันนะคะเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณที่แวะมาพูดคุยกัน ขอบพระคุณที่สละเวลาแวะมาทักทายกัน 2025 นะคะ ชื่อสุภัตราซามอยซอนค่ะ เป็นคนไทยที่มาอาศัยอยู่ประเทศสวีเดนนะคะ ไม่ได้ไลฟ์นั้นด้วยนะคะ หรือคุณรินนะคะกำลังรับชมอยู่นะคะ สวัสดียินดีต้อนรับคุณพัชรินนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แวะเยี่ยมบ้านสุภัตราสวัสดีจ้าพี่สาวคนสวย สวัสดีเช่นกันค่ะ น้องแก้วตาขอบพระคุณนะคะ ที่แวะมาทักทายแล้วก็ส่งหัวใจดวงที่ 10 ให้ด้วยนะทุกๆคนนะคะ คุณชนทิชาบอกนะคะ สวัสดีคุณดวงพรด้วยนะคะกำลังรับชมอยู่ สวัสดีจ้าสวัสดียินดีต้อนรับคุณคานคนรักธรรมชาตินะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมบ้านสุภัตราค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสอนก็อยู่ที่เดนมาร์กนะคะ เป็นเพื่อนบ้านของพิสุนะคะ <laughs> พิสุอยู่สวีเดนนะคะ ก็จะอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะ ส่วนทุกคนค่ะเนี่ยแหละค่ะ เป็นการเยี่ยมบ้าน